ธีระธัญไพบูลย์วันจันทร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันอังคารถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าและวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบ
สร้างรายได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ จะมาสอนขายแต่ไม่ขายใน Instagram ครับ ส่วนวิชาที่ ห้า ครับเขาเรียกว่า TikTok Marketing นั่นเองหลายคนบอกว่า TikTok เนี่ยต้องเต้นเฉยๆหรือเปล่า แต่ความจริงๆไม่ใช่เลยครับ ไม่ต้องเต้นแต่ก็ได้ตังค์ครับ ผมจะมาสอนให้ว่าการสร้างผู้ติดตามมากกว่า หกแสน คนในระยะเวลาเพียง สาม เดือนทำได้อย่างไรครับ ในวิชาที่ ห้า TikTok Marketing ครับ ส่วนวิชาสุดท้ายวิชาที่
ค่ะ
หก ครับ จะมาถึงในเรื่องของการสร้างชิ้นงานใช้รูปสวยๆ คลิปวิดีโอโดนๆ ไม่ต้องไปจ้างให้เสียค่าใช้จ่ายครับ เพราะผมจะสอนโดยการใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวทำรูปเหล่านี้เพื่อสร้างกำไรสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเรียนกัน หก วัน หก วิชาผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวอยู่ที่บ้านไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการสอนตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะคะจากการที่ไม่รู้เรื่องออนไลน์เลยก็สามารถมาเรียนได้
ถูกต้องครับ
แล้วคอร์สตรงนี้เนี่ยสามารถเรียนเนี่ยเหมาะกับใครได้บ้างคะ
คนที่เหมาะสมสำหรับการเรียนคอร์สนี้คือคนที่ไม่มีความรู้ออนไลน์ครับ แต่อยากที่จะมีร้านค้าบนโลกออนไลน์ อยากมีกระเป๋าตังค์ใบที่ สอง ธุรกิจที่ สาม กิจการที่ สี่ มีอาชีพเสริม มีอาชีพเสริมอาชีพเพิ่ม อยากจะเปลี่ยนกิจวัตรที่เราทำก็คือการเล่น Facebook เนี่ยนะครับ แต่ให้เป็นกิจการอ่าผมจะสอนให้อายุน้อยก็เรียนได้ครับ
ค่ะ
อายุเยอะก็เรียนได้ ลูกศิษย์ผมเนี่ยอายุ สิบ กว่าปีก็มีสูงสุดนี่แปด